สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในพระคำวันละ ห้า นาที เพียงวันละ ห้า นาทีจะเป็นพระพรกับท่านไปตลอดชีวิต บทเรียนวันนี้ที่จะนำมาถึงเรา และพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เป็นบทเรียนจากนาฬิกา ในพระธรรมพระคัมภีร์ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนาฬิกาชัดเจนนะครับ แต่นาฬิกาก็เป็นบทเรียนที่สอนเราด้วย ตัวของนาฬิกาเองนะครับ ให้เราดูด้วยกันในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบเอ็ด ข้อ เจ็ด บอกอย่างนี้บอกว่า เพราะพระยาเวห์ทรงชอบธรรม จึงทรงรักกิจการที่ชอบธรรม คนเที่ยงตรงจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์นะครับ นาฬิกาหลายครั้งนะครับ มี การถูกสื่อเป็นเหมือนความเที่ยงตรง คนที่มีนาฬิกาก็มีความเที่ยงตรงนะฮะ และเมื่อนัดกี่โมงก็ต้องไปตามนั้น นั่นคือคนที่มีความเที่ยงตรง อันนี้นาฬิกาเก่าแก่มากขอบคุณสำหรับปราณีนะครับ ที่เอามาให้ยืมนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นสมบัติที่ มีคุณค่ามากๆเลยนะครับ เรามาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ บทเรียนสามประการจากนาฬิกาเช่นเคยนะครับ ประการแรกนะครับ ต้องมีความเที่ยงตรงต่อภารกิจหน้าที่ นะฮะ นาฬิกามีหน้าที่ในการบอกเวลา ก็เป็นเหมือนคริสเตียนที่มีหน้าที่ในการบอกเรื่องราวความรักของพระเจ้า เมื่อเราทั้งหลายมาเป็นคริสเตียน เมื่อเรามารู้จักพระเจ้า เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงให้กับเราทั้งหลายก็คือประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ เรื่องราวของพระองค์นำเรื่องของพระองค์ไปสู่บรรดาประชาชาติ และนำความรักของแบ่งปันให้กับผู้อื่น ทำให้เป็นเหมือนนาฬิกาที่เป็นหน้าที่ครับ เป็นชีวิต นาฬิกาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากบอกเวลาเพราะนั่นคือชีวิต นะครับ และประการที่สองนะครับ ก็คือต้องมีความยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ พี่น้องครับ ปัจจุบันนาฬิกาไม่ได้มีรูปแบบทรงเดียวอีกต่อไป เดี๋ยวนี้ในมือถือใช่ไหมครับ พี่น้องครับ ในมือถือก็มีนาฬิกา และตัวนาฬิกาเองเดี๋ยวนี้ไม่ได้แค่บอกเวลา แต่นาฬิกาใช้สำหรับบอกความดัน บอกการเต้นหัวใจ บอกโอ้สารพัดนะฮะ แสดงว่ามันมีมัลติฟังก์ชันมากขึ้น คริสเตียนก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ เราต้องเป็นคนที่มีมัลติฟังก์ชันมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะประกาศ สามารถที่จะสอน สามารถที่จะหนุนใจ สามารถที่จะแบ่งปันตามความสามารถที่พระเจ้าได้ทรงให้กับเรา แล้วแต่สถานการณ์ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างอย่างไรก็ดี นาฬิกาต้องมีตัวตน ก็คือเป็นนาฬิกาที่บอกเวลา คริสเตียนก็ต้องมีตัวตน ก็คือสำแดงความรักของพระเจ้า และบอกเรื่องราวของพระเจ้าอย่างถูกต้อง และประการที่สามนะครับก็คือต้องมีภารกิจเดินตลอดไปครับ ในวันที่ท่านทั้งหลายเมื่อเป็นคริสเตียนแล้ว ท่านไม่สามารถที่จะลบความรักของพระเจ้าออกไปจากชีวิตของท่าน นาฬิกาเมื่อถูกสร้างขึ้นมา มันมีภารกิจก็คือเดินเพื่อบอกเวลา แต่บางครั้งมันอาจจะเหนื่อยบ้างนะ ก็ถ่านหมด ก็หยุดแล้วก็เปลี่ยนถ่าน แล้วก็เดินต่อ คริสเตียนก็ต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ เมื่อเราได้รู้จักกับความรักของพระเยซูคริสต์แล้ว เราไม่สามารถที่จะหยุดความรักของพระเจ้าได้ เราต้องให้ความรักของพระเจ้าทรงอยู่ในชีวิตเราและแบ่งปันออกไป จนกระทั่งเป็นหน้าที่ที่ดีที่สุด เพราะคริสเตียนเป็นคนที่พระเจ้าอวยพร เมื่อพระเจ้าทรงอวยพรเราเราทั้งหลายจึงต้องนำพระพรของพระเจ้าออกไปแบ่งปัน นี่เป็นภารกิจที่เกิดขึ้นตลอดชีวิต นะครับ เสียดายมากบางคนละทิ้งพระเจ้า บางคนหันออกจากทางของพระเจ้า ทำให้ขาดโอกาสแห่งพระพร บางครั้งความยากลำบากที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อเราทั้งหลายจะเติบโตขึ้น และเราจะเป็นคนที่มีโอกาสที่จะแบ่งปันความรักของพระเจ้า เพราะฉะนั้นสรุปบทเรียนสามประการที่เราได้จากนาฬิกานะครับ คือ หนึ่ง ต้องมีความเที่ยงตรง นะครับ ต่อภารกิจหน้าที่นาฬิกามีหน้าที่ในการบอกเวลา คริสเตียนมีหน้าที่ในการบอกความรักของพระเจ้า สอง ต้องมีความยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ ไม่ใช่จะต้องไปประกาศคมคมคม แต่ต้องรู้จักพลิกแพลงนำความรักของพระเจ้าไปด้วยนะครับ และประการสุดท้ายประการที่สามคือต้องมีภารกิจก็คือเดินตลอดไป หรือคริสเตียนก็คือต้องประกาศพระเยซูคริสต์ตลอดวันเวลาชีวิตของท่านด้วยใจที่ขอบพระคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้น พระพรของพระเจ้า ห้า นาที แต่จะเป็นพระพรตลอดชีวิตของท่าน ขอบคุณพระเจ้านะครับ และขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมจนจบ เมื่อจบแล้วให้กล่าวคำว่า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรครับ สวัสดีครับ